ใจที่จะถ่ายไม่ได้เพราะเห็นความสวยมันอดไม่ได้ฮะ นะ ปกติเขาก็จะ ทำนาทำสวนกันแต่ว่าตรงนี้หน้าฝนนะ แต่เราเห็นบรรยากาศ นะครับ ภูเขากับพื้นราบมันตัดกันได้สวย สวัสดีครับ กำลังพามาดูรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทกึ่งโฮมสเตย์นะครับแถวอำเภอแม่วาง นะครับใกล้ๆกับบ้านหนองเย็นนะฮะบ้านหนองเย็น น่าจะเป็นหมู่เก้านะครับ อำเภอแม่วางเชียงใหม่ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาจากถนน ที่จะไปปางช้างล่องแพเข้ามาแล้วประมาณ ร้อยเมตรนะครับก็เริ่มอัดคลิปตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปถึงนี่ก็อีกจะประมาณสัก หนึ่งกิโลหรือสองกิโลอะไรประมาณนี้นะแต่เราจะเห็นได้ว่าทิวทัศน์ภูเขานะฮะให้สังเกตเห็นว่า ภูเขามันสวยฮะ location นี่เป็นน้ำห้วยนะครับ น้ำห้วยแม่วางนะมาจาก ตำบลแม่วินนะฮะที่ปางช้างนั่นแหละครับ รอบทิศเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีท้องนาแล้วก็ภูเขาสวยเป็นธรรมชาติ น่าจะสวยสุด สุดใน อำเภอหรือว่าสุดในเกือบจะเรียกว่า โซนใต้นี่สวยสุดโดยที่ว่าการเดินทางมันไม่ไกลจากในเมืองมาจากสนามบินมาก็น่าจะประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วสภาพ ยังเป็นความเป็นดั้งเดิมโบราณนะมาถึงบ้านปางขี้เหล็กเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนั้นถ้าเลี้ยวขวามันก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่เราจะเลี้ยวซ้าย เนี่ย เดือนนี้เป็นเดือน เอ่อเดือนตุลาคมปลายเดือนนะฮะก็มีน้ำหลาก แต่เรื่องท่วมนี้ไม่ต้องถามไม่มีแน่นอนนะฮะ เพราะมันเป็นที่สูงแล้วก็ เกี่ยวเนื่องกับดอยนะครับเป็นทั้งดอยแล้วก็ที่ราบก็สวยดีฮะสวยดีไม่มีที่ไหนอีกแล้ว แต่ ฝั่งขวาที่เป็นดอยข้างบนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประเภทว่าไม่มีโฉนดนะฮะอาจจะเป็นที่จับจองหรือว่าเป็นที่สรกอะไรแต่ด้านซ้ายมันก็จะมีโฉนดนะครับ แต่ของเราจะไปดูนี่คือเราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเขาก็กำลังมา อะไรครับปักเสาไฟนะฮะไม่รู้รถผมไปได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะครับ ไฟเขาก็ลากมานะฮะ ไปได้นะฮะปักสายไฟขออนุญาตครับ การไฟฟ้าเขาเดินมาเรื่อยๆนะเพราะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเสาไฟระยงระยางตอนนี้เขาเดินมาให้ถึงแล้วนะเขาน่าจะมีคนมาเขาเรียกอะไร มาทำรีสอร์ทอยู่ ตรงนี้มั่งนะฮะ การไฟฟ้าเขาก็ดึงมาถึงที่นี่ แต่รีสอร์ทที่เราจะไปนี่มันมีไฟไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ มันดึงสายไฟมาคนละเส้นกันนะฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาได้อีกประมาณสักเท่าไหร่ไม่ยังไม่ถึงกิโลนะฮะเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับเนี่ยเพิ่ง ไปไหนนะฮะจะถึงแล้วนะฮะเพราะว่าเคยมา ครั้งหนึ่งแล้ว นี่ด้านขวาก็มีคนซื้อเก็งกำไรเป็น สร้างบ้านอยู่บนดอยวิว มองวิวสวยมากนะครับ นี่บ้านหนองเย็น มาถึงบ้านหนองเย็น มาถึงบ้านหนองเย็น แต่เราไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ เราไม่ได้เลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านนะเราจะไปตามคันชลประทานนี่แหละ เนี่ยได้เห็นความ อากาศ ที่เป็นธรรมชาตินะครับชาวบ้านเขาก็ปลูกข้าวกันนะครับแบบบ้านๆนะครับ มาถึงสะพานตรงนี้เราจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะคือสะพานที่หน้าวัดเนี่ยนะให้เราตรงเข้ามาจากนี้ให้ตรงไปนะฮะมันเป็นสี่แยก นะครับให้เราเรียบไปตาม ด้านทิศใต้นะครับเรียบคันชลประทานนี้ไปนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้มันจะเป็นเหมือน บ้านคนจีนนะฮะ มันเป็นสวยมากเลยมีจะมีบ้านอยู่ แบบ ดั้งเดิมมากเลยฮะ เหมือนคนจีนเนี่ยเหมือนกับว่าลักษณะมันเป็นบ้านที่แบบว่าเขาสร้างแบบ เออดูแล้วน่าน่ารักอะสวยงามดีก็มีอยู่ฝั่งน้ำคลันคลอง ชลประทานแล้วแบบว่า มันเขาสร้างมันหลายปีอะมันสวยอะทรงมันสวยนะฮะ ของเราจะไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่ สวยงามครับ มาถึงตรงนี้ผ่านต้นโพ ใหญ่ๆมาเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับ ดูธรรมชาติ คือมันอยู่กันแบบว่าไม่วุ่นวายนะฮะ นี่ครับของเราเริ่มจะเห็น จุดหมายแล้วแล้วนะฮะ ตอนนี้ต่างคนก็ดึงสายไฟมานะจะเห็นว่ามีสายไฟนั่นอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเป็น ก็ยังมีไฟฟ้าใช้นะครับ แต่เน้นที่บรรยากาศ แล้วก็ของเราก็ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ น่าจะถึงแล้วนะครับเนี่ยฮะ เป็น เนี่ยฮะ ตรงสีฟ้าฟ้านั่นนะครับซ้ายมือ ด้านหน้ามันจะเป็นบ้านคนอื่นหลังเล็กๆกระท่อมเล็กๆอยู่แต่ว่าของเราติดกับเขา นะฮะของเราอยู่นั่นหลังสีฟ้าแต่ว่า อยู่ด้านซ้ายมือนะครับคือมันไม่มีใครอยู่นะฮะ รูปที่ถ่ายไว้ตอนใหม่ๆเนี่ยก็จะสวยแต่ว่าตอนนี้มัน เจ้าของอยู่ ต่างจังหวัดนะครับผมช่วยดูแลให้ในเรื่องของการขายก็เลยวันนี้มาดูเป็นวันแรกในรอบ หลังจากเกิดวิกฤตการณ์โควิดนะครับมันก็อาจจะ มีหญ้ารกนิดหนึ่งแต่ว่าดู ดูแล้วเขาเอา อะไรกำจัดหญ้านะครับ เนี่ย เราผ่านมาเมื่อกี้จะเห็นวิวที่สวยมากเข้าไปข้างในก็จะเป็นรีสอร์ทของคนมีตังค์เขาเรียกว่า เป็นระดับ หลัก พันล้านนะครับแต่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเราไปดูของเราดีกว่าเป็นที่ที่มีโฉนดเริ่มจาก ทางเข้า เลียบคันคลองเช่นเส้นนี้ลงมาข้างล่างนะฮะ ขออนุญาตเข้าไปดูเพราะว่าคุยกับเจ้าของเขาให้มาช่วยดูให้หน่อย คือเดิมเนี่ยเขาจะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเรานึกภาพว่าถ้าเราเอาหญ้าออกนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะก็จะเห็นต้นไม้ที่เป็นต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวน้ำหอมนะฮะด้านหน้าเขาจะปลูก อันนี้ดอกสีชมพู ดอกเสี้ยวนะฮะ คือพูดง่ายๆก็คือเขาตอนที่เขาตกแต่งเนี่ยมันสวยด้วยต้นไม้ที่มีราคานะครับลักษณะของแปลงที่ดินมันจะเป็นผืนยาวนะครับ หน้ากว้างจากตรงโน้นมานะครับจากตรงโน้นมาถึงตรงนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะครับ นี่มีต้นอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้จักชื่อเหมือนคล้ายๆต้นมะกอกแต่ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นต้นดอกอะไรไม่รู้นะสีเหลืองๆนะครับเขาปลูกไว้เพราะว่าเขาตกแต่งเป็น รีสอร์ทกึ่งรีสอร์ทกึ่งโฮมสเตย์นะไปดูดอกนิดนึงสวยนะครับ ดอกย้อยออกมาเป็นพวง แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมมีลำไยปะปนอยู่บ้างนะครับ ปกติก็จะมี คนมาช่วยดูแลลำไยให้นะฮะแต่เขาก็คือเขา ก็ไม่ใช่มืออาชีพในการที่จะมาถางหญ้าให้นะฮะเขาก็ เก็บลำไยขายอย่างเดียว นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นลำเหมือง นิดหนึ่งผ่านสวยเลยนะฮะ น้ำไหลตลอด นะฮะ เข้าไปข้างในยิ่งจะเป็น เนี่ยมีพันไม้สารพัดนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าต้นดอกอะไรนะตอนนี้มัน ดอกมันหล่นไปก็ มีฝัก น่าจะเป็นดอกสีเหลืองนะ นี่เมล็ดฝักมัน น่าจะเป็นดอกสีเหลืองๆหรือเปล่าเนี่ยฝักมัน เดี๋ยวเนี่ย แล้วก็มีลำไยมีต้นอันนี้ฮะต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เป็นไม้ไผ่ไผ่ไผ่เขียว อันนี้ก็จะเป็น มะค่านะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรนะครับ ไปข้างในกันเลยนะ ตรงนี้จะเป็นต้นอะไรไม่รู้ที่มันมีลูก ตุ่มๆใหญ่ๆน่าจะใช่นะ อันนี้เป็นต้นแคสีขาวดอกขาว นี่ก็แคแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมจะ เรียบเรียบไอ้ฝั่งรั้วนะครับ นี่จะเป็นขี้เหล็กฝรั่งหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นที่เขาเรียกจัดเลี้ยงเวลาเรามา ตั้งแคมป์กันก็สามารถที่จะ อะไรก่อไฟ นะครับหน้าหนาวนะครับ นั่งผิงไฟตรงนี้กลางคืนแล้วก็ชมภูเขาอยู่ฝั่งโน้นเห็นไหมฮะ ที่เราขับรถผ่านมาเมื่อกี้ตรงนั้นไปนิดเดียวก็เป็นปางช้างล่องแพคือแหล่งท่องเที่ยว ถ้าขับรถไปทางทิศเหนือก็จะเจอ พืชสวนโลกก็ประมาณสักสิบกิโลนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีร่มรื่นด้วยต้นไม้พันไม้แล้วก็มีบ้านพักอยู่ตรงนี้แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้ทำความสะอาดเพราะว่าเจ้าของ อยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่ค่อยได้มาเมื่อก่อนนี้มาพักตลอดนะฮะ นี่ก็มีบ่อปลาอยู่ เนี่ยเป็น บ้านพัก หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะฮะ ก็ให้ให้เขาเช่าพักได้หรือว่าจะเรามาพักเอง มี บ่อปลาอยู่ข้างหน้ามะพร้าวนะครับ น้ำหอม ตรงนี้ก็จะเป็นนอกจากต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะเป็นเนี่ยฮะ สวยๆน่ารักครับ นี่ปกติเจ้าของก็จะมานอนที่นี่ฮะถ้ามาทีหนึ่งข้างในมันก็มีที่นอนมี อะไรรู้สึก ก็ติดแอร์ป่ะไม่แน่ใจนะ อ้าวแล้ว เนี่ยนะฮะ ผมอยากขออนุญาตเปิดดูว่า มันไม่ได้ล็อกแล้ว เนี่ย เปิดดู น่าจะมีคนมานอนอยู่หรือเปล่า มาเฝ้าให้หรือเปล่านะ ก็ มาถึงนี่ฮะบ่อข้างบ่อปลาก็จะเป็น อีกอันหนึ่งก็เป็นพันไม้สูงพันไม้ใหญ่มะพร้าวข่ากล้วย ตรงนี้ก็เป็น ที่พักอีกอันหนึ่งโดยที่ขึ้นไปนั่งข้างบน ดูวิวได้ข้างล่างเป็นที่พักนะฮะเป็นที่พักแต่ต้องทำความสะอาดนิดนึงข้างบนเรา ก็ลองขึ้นไปดูวิวกันนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นมา นั่งทานอาหารชมวิวภูเขาท้องนาภูเขา เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็ยิ่งมีเมฆเดี๋ยวจะมันบางต้นกล้วยนิดหนึ่งมันจะมีหมอกอยู่ บนสันเขานะครับ ตรงนู้นจะเป็นดอยสุเทพ นะครับเป็นดอยสุเทพตรงนี้ก็ แปลงที่ดินก็ถึงเนี่ยต้นลำไยนี่นะฮะมันจะยาวไปถึงโน่น ไปตามต้นมะพร้าวไป ลึกเข้าไปแล้วมีลำไยอยู่ข้างหลังอีกประมาณสักสามสิบต้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลานะฮะ ตรงนี้เป็นที่จัด พักผ่อนชมวิว ข้างล่างมันจะเป็นที่พักนะครับบันไดขึ้นมาแบบนี้ ถ้าทาสีสักนิดหนึ่งก็สวยเหมือนเดิมนะในรูปมันจะสวยนะรูปเก่ามันฮะ ในห้องก็ นี่ฮะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นอะไรห้องพักอีกห้องหนึ่งมั้งนะฮะน่าจะเป็นลักษณะพักได้ ก็ถ้ามากันเราก็ดัดแปลงได้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำแต่ว่าก็อาจจะต้องซ่อมแซมนิดนึงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเนี่ย สวนแบบ สวนผลไม้นะครับแต่ต้องกำจัดหญ้านิดนึง ก็ไม่เท่าไหร่ฮะ นี่ก็จะเป็น บ่อปลานะครับ แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ถ้าท่วมก็คงจะท่วมแล้วตอนนี้มันเดือนตุลาซึ่งเป็นน้ำท่วม ทั่วประเทศนะฮะตอนนี้ที่นี่น้ำไม่ท่วม นี้ก็จะมีผักตบมี ปลา นะครับ นี่เขาเอาพลาสติกมา คลุมให้หญ้าขึ้นมั้งนะน่าจะประมาณนั้นนะ เพราะถ้า คลุมมาอย่างนี้เออก็เขาเรียก <laughs> กำจัดต้นหญ้ายอดหญ้าไม่ต้องมา ต้องมาต้องมาตัดข้างหลังก็เหมือนกันเขาเอาพลาสติกมาคลุม ไม่ให้หญ้าขึ้นนะ มีมะพร้าวครับมีมะพร้าวมี มะพร้าวเยอะมากแต่ว่าอันนี้ก็คือเอ่อ ราสเบอร์รี่หรืออะไร ลูกเบอร์รี่เหรอ เออหม่อนนะต้นหม่อนนี่มีมะขามนะ มะขามก็ลูกเยอะ ข้างบนนะฮะ ชมพู่อะชมพู่แล้วก็ลูกว่า ต้นลูกว่าชมพู่ เนี่ย เดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เขาเอามาคลุมไว้เพราะเขาขี้เกียจตัดหญ้าเขาขี้เกียจถางหญ้านะมันก็ง่ายดีเพราะว่าไม่ได้อยู่นานหลายปี <laughs> เป็นความคิดที่ฉลาดนะฮะ เอ่อข้างหลังมันจะเป็นลำไยนะต่อจากนี้ก็จะเป็นสวนลำไยก็สามารถที่จะ ดัดแปลงวันหลังได้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นฝรั่งต้นมะม่วงนะครับ ต้นบะไฟนี่พุทรา มะปราง มะยงชิด ส้มโอมะพร้าวกล้วย แล้วข้างหลังจะเป็นลำไยลักษณะนี้ประมาณ ยี่สิบกว่าต้นนะครับ ถ้าถัดจากลำไยนี่ไปอีกสวนหนึ่งก็เจออีกเจ้าหนึ่งแล้วก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่วันหน้าก็คงจะ เข้าทางนี้ก็จะไวกว่าแต่ถ้าเข้าทางนี้ปัญหาของมันก็คือเราจะไม่ได้เห็นวิวเหมือนเมื่อกี้ถ้าเข้าทางเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ไกลเข้ามาประมาณ จากถนนใหญ่เข้ามาถึงตรงนี้ก็ประมาณกิโลกว่านิดๆแล้วก็ จะเห็นวิวแบบนี่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ เป็น ภูเขาสวยอะ มีทั้งที่ลาดแล้วก็ที่ภูเขา มันไม่มีแล้วนะแบบนี้นะ คือไปหาซื้อที่ดินเนี่ย จะเอาเห็นภูเขาใกล้ๆมันมันไม่มีนะฮะ ความเป็นธรรมชาติมันมัน ตรงนี้มันดีมาก ถึงแม้อาจจะหน้ามันก็อาจประมาณสักสิบ กว้างประมาณสิบเมตรแต่ว่า สิบเอ่อยี่สิบเมตรเนี่ยมันก็ ไม่ได้แคบมากนะฮะ วันหน้าก็อาจจะ ขอซื้อแปลงข้างๆได้นะจะเห็นว่า ตรงนั้นเห็นภูเขาไหมฮะ มันจะมีเมฆคลุมอยู่สันเขา เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลย นะฮะ ทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ค่อยอยู่ค่อยๆปรับปรุงไปแล้วก็จะทำเป็นโฮมสเตย์หรือ คืออย่าไปมองถึงว่าสิ่งปลูกสร้างมันทรุดโทรมหรือว่าอะไรนะฮะ หรือหญ้ามันรกไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวที่ว่าโครงสร้างของแปลงที่ดินมัน มันมีวิวสวยนะ ลองดูให้ดีมันมีวิวสวยโครงสร้างของแปลงที่ดิน คุณจะหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ เห็นไหม ภูเขาสูงฮะ เนี่ยเป็นเนินเนินเนินมาเนี่ย เรานั่งตรงนี้เห็นหมดเลย ส่วนพวกนี้อย่าไปสนใจมันมากเพราะว่า มันสามารถทำความสะอาด ตกแต่งได้ไม่ยากนะครับ ก็โอเคครับขอบคุณครับ ถ้ายังไงเรื่องราคานั้นนะครับเราคุยกันได้เพราะว่า เจ้าของ ไปอยู่อีสานแล้วตอนนี้ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาก็เลยฝากช่วยดูให้ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจหรือว่าอยากจะ ทราบข้อมูลนะครับรู้จัก ก็รู้จักกันก็ทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ ตอนขากลับนะครับข้างซ้ายมือก็จะเป็นที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับแต่เราเห็นข้างหน้าไหมฮะภูเขาฮะ สวยมากครับ มันมีความสวยมันหาหายากนะฮะแบบนี้นะฮะ นี่อยู่อำเภอแม่วางแล้วก็ไม่ไกลในเมืองนะฮะมันไม่ได้ขึ้นไปบนดอยนะฮะมันอยู่ ห่างจากตัว โรงพยาบาลมาแค่สองกิโลนะฮะ เนี่ยฮะภูเขา สวยจนบอกไม่ถูก บ้านก็มีบ้านคนอยู่ อยู่แต่ละส่วนใครส่วนมัน ดูแล้ว น่าอยู่ครับแถวนี้นะฮะดูครับ ของเราห่างจากตรงนี้ไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่เป็นทางกลับบ้าน น่าสวยงามมากครับ ผ่านผ่านสี่แยกตรงวัดมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังอดใจที่จะถ่ายไม่ได้เพราะเห็นความสวยมันอดไม่ได้ฮะ เนี่ยนะ ปกติเขาก็จะ ทำนาทำสวนกันแต่ว่าตรงนี้หน้าฝนนะ แต่เราเห็นบรรยากาศ นะครับ ภูเขากับพื้นราบมันตัดกันได้สวย ความร่มรื่น ความเย็นของน้ำ ติดกับบ้านหนองเย็นถ้าพูดถึงความเย็นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะเขาชื่อว่าหนองเย็นนะครับตรงนี้เขาเรียกบ้านหนองเย็น <laughs> ห่างจากโรงพยาบาลแม่วางมาแค่ ไม่ถึงสองกิโลฮะ เข้าตรงฝายฝาย เขาเรียกฝายห้วยผึ้งมั้งนะ สวยงามครับสวยงาม ใครได้ซื้อ แล้วมาอยู่แถวนี้พักผ่อนปีหนึ่งมาทีนึงก็คุ้มแล้วตรงนี้เขาเรียกบ้านปางขี้เหล็กนะฮะสวยไหมครับ สุดยอด